ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมบอยเศรษฐีนาคราชนะครับ นี่จะพามาดูบ้านหลังสีฟ้าๆนี่หลังนี้นี่เลย อยู่ในพื้นที่ไร่ครึ่ง ใครไม่มีเงินไม่มีทองอย่าไปซีเรียสเราดูเพื่อเป็นกำลังใจในการเก็บเงินเก็บทองกันนี่ หลังนี้คือบ้านของเพื่อนบ้าน แถวนั้นเนี่ยนะมันจะมีบ้านอยู่เยอะเลยนะมองไปนี่มีบ้านห้อมล้อมเลยนะของเราอยู่ในพื้นที่ไร่ครึ่ง อยู่ที่อู่ทองสุพรรณบุรี มีรั้วแล้วเนี่ยคือข้างข้างๆเนี่ยคือมันเป็นเหมือนกับสี่เหลี่ยมใช่ไหมข้างหลังมีรั้วแล้ว ข้างๆมีรั้วแล้วเหลือด้านหน้า สาเหตุที่ที่เขาไม่ได้อยู่ต่อเนี่ยจริงๆเขาจะสร้างเพื่ออยู่นะ ทางแฟนแก คือเหมือนกับว่าต้องย้ายไปอยู่กรุงเทพอ่ะก็เลยต้องไปอยู่กับแฟนที่กรุงเทพนี่หลังนี้เลยนี่สีฟ้าๆนี่มีหนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องโถงหนึ่งห้องครัวหนึ่งห้องน้ำแล้วก็มีหลุนโรงจอดรถขนาดกำลังกระทัดเลยกระทัดรัดเลยอ่ะนะแล้วก็มีสวนด้วยเขาปลูกสวนไว้ปลูกได้ไม่ถึงประมาณไม่สัก4-5 เดือนเองนี่มีกล้วยมีมะม่วงมีมะละกอมีอะไรตระกูลไม้ทั้งหลายอ่ะหลายต้นเลยคือง่ายๆเลยพื้นที่ไร่ครึ่งเนี่ยเขาปลูกบ้านอยู่หน่อยนึงที่เหลือคือเขาทำสวนนะข้างหน้าเนี่ยมีบ่อน้ำด้วยข้างหลังเป็นภูเขานะมองไกลๆเนี่ยจะเป็นภูเขาแต่ฤดูนี้ถ้าท่านมาดูฤดูร้อนนี่มันอาจจะไม่สวยมากเพราะว่ามันแห้งหญ้ามันแห้งนะ จุดเด่นของแปลงนี้คือความเป็นส่วนตัวแต่ไม่เปลี่ยวความเป็นส่วนตัวแต่ไม่เปลี่ยวอยู่อำเภออู่ทองสุพรรณบุรีอำเภออู่ทองสุพรรณบุรีนี่ห่างจากกรุงเทพประมาณสัก110-120 กิโล แต่อันนี้มันมี2โฉนดนะ2โฉนด2โฉนดเนี่ยรวมกันแล้วก็คือไร่ครึ่ง ไฟมี ไฟฟ้ามีประปามีอินเทอร์เน็ตอยู่ใกล้ๆข้อเสียของแปลงนี้คือทางเข้าไปนิดเดียวมันจะเป็นหินคุกนิดเดียวหน้าปากซอยถึงเราเนี่ยหน่อยเดียวประมาณสัก200-300 เมตรเป็นหินคุกเพราะฉะนั้น ใครที่ชอบบรรยากาศอย่างนี้นะชอบบรรยากาศแบบ มีบ้านคนมีธรรมชาติปลูกต้นไม้ก็ได้เจ็บป่วยไปโรงพยาบาลก็ประมาณสัก10 กว่านาทีก็ถึงโรงพยาบาลอู่ทองอยู่ไม่ไกลจากตรงนี้มากเพราะฉะนั้นเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับคนที่ชอบบ้านสวนหลังเล็กๆซื้อทิ้งไว้เสาร์อาทิตย์มานอนก็ยังได้เลย ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะแฟนที่ใครชอบผมมีคลิปเต็มให้ชมนะเบอร์ผมก่อน 0983875209 0983875209 ID ไลน์ผมก็พิมพ์ขึ้นมา @ sign ก่อน AA หัวม้วนอ่ะ @BOY เลข8ก็ลองมาชมกันว่าเป็นยังไงบ้างอะเนาะก็เอาข้อมูลตรงนี้ไปเป็นตัวประกอบการตัดสินใจแล้วกันชอบยังไงก็ลองมาดูเอานะราคามาดูก่อนเอ๊ะราคายังไม่ได้บอกดิ1ไร่ครึ่ง 1.75 ล้าน1ไร่ครึ่ง 1.75 ล้านอย่าเพิ่งไปต่อรองเลยถ้าเรายังไม่เห็นที่อ่ะโอเคผมฝากแปลงนี้ไว้เป็นทางเลือกกับท่านด้วยแล้วกันเนาะนี่เห็นไหมมีต้นไม้หลายอย่างเลยเขากำลังเริ่มปลูกเขาปลูกเมื่อประมาณเดือนตุลานี่เองปลายฝนต้นหนาวนะครับบ้านยังไม่มีใครอยู่เลยนะเอาง่ายๆเลยตอนแรกเขาจะสร้างแล้วมาอยู่ตากอากาศทีนี้เขาต้องย้ายไปอยู่ทางกรุงเทพทางฝั่งนู้นเขาก็เลยไม่ได้ย้ายมาแค่นั้นเองนะครับบ้านสร้างใหม่เอี่ยมๆเลยอยู่ไม่ถึง10 วันอ่ะผมบอยเศรษฐีนาคราชฝากไว้นี้ไว้ด้วยแล้วกันถ้าชอบยังไงฝากพิมพ์เลข999ให้หน่อยเนาะ999ไปแล้วโชคดีมีความสุขครับ